มรรคมีองค์แปดเนี่ย สัมมาทิฏฐิ ความเห็นถูกต้องสัมมาสังกัปปะการคิดถูกต้อง สัมมาวาจาการพูดจาถูกต้องสัมมากัมมันตะ การทำการงานถูกต้อง หรือข้อประพฤติทางกายที่ถูกต้องสัมมาอาชีวะนะอาชีพที่ถูกสัมมาวายามะ ความเพียรที่ถูกสัมมาสติการระลึกที่ถูกสัมมาสมาธิความตั้งใจมั่นที่ถูกต้อง อริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยเป็นเหตุปัจจัยของกันและกัน ดังนั้นถ้าการดำริผิด วาจาจะผิด ถ้าโยมคิดอกุศลขึ้นมาปุ๊บเนี่ยวาจาก็เป็นอกุศล